เลยเอาเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมได้ข่าวว่าห้าวมากพวกนายฮะเย็ดลูไอสัตว์ไปคุยอะไรหนา
เออเอาเลย
โอ้
ไอสัตว์ต้องโดนฉ่อยสักทีสองทีได้ไหมไอสัตว์ถึงจะฟังถึงจะแบบอะไรเงี้ย
เอาเลยเอาเลย
จากมาเจสันนะพวกกูไอเฮียฆ่าไงฆ่าไม่ตายเฮีย
ต้องฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
เหรอ เคยโดนแดดเอ้ยเคยแดกลูกตะกั่วปะ
คอมวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยหลัง
เคย
คอมวิ่งมา
เข้าหลัง
เข็ดอะ
วิ่งมา
เข้า
เคยเข็ดปะเนี่ยเวลาโดนแดกลูกตะกั่วโอ้ยวิ่งเป็นหมาเลยพวกมืออะไรวะยำแย่วะบอกดิควาย เวอะไร MT มัน
แต่ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จอย่าเพิ่งวิ่งชาร์จมัน
MT ไหมมึงกระจอกอย่างวะรับได้ตัวได้ทุกตัวครับผม
เกาะแตกเกาะแตกตัวเห็นปะ มึงสังเกตปะ เกาะแตกตัว
MT รับได้ตัวครับผมฮัลโหล
User left your channel.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง วิ่งรวมๆกันมา
ไป 3 2 1 skill หมุนแทงผมไปดันออกซ้ายมันขวามันมาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายวิ่งเข้าไปขวาไปคอมวิ่ง
วิ่งชาร์จซ้ายยิงชาร์จซ้าย
ไป โอบเลยโอบเลยสวนสวนสวนยิงสวนยิงสวนไปคอมไอคอมขวาโอบมือคอมขวาโอบมือคอมขวาโอบมึงคอมขวาโอบมึง
โดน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 
ถูกแล้วมันโดนล้อมแล้ว
คอมขวามาเยอะไอคอมขวามาเยอะ ขวามาเยอะไอคอม ไม่สายตะเฟนวิ่งมาตบหลังเลยตบหลังเลยตบเลยตบเลยวิ่งมาเข้าเลยเข้าดีวิ่งไป สวยสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่งไปแตกสองไป
ตายตายหนึ่ง ตายสองแล้ว
แตกสาม
ของพี่เบนซ์เบนซ์ขนมเบนซ์
ไปแตกสี่ไปแตกห้าแตกหกควาย
วิ่งวิ่งวิ่งเออ
สาดเลยตายไปเลย
หนมกุบห
ล่วง
ยกเก็บสองตัวไอ้สัส
นมกุบหนม